สวัสดีครับพบกับรายการอัปเดตประเทศไทยกับผมครับกิตพลเดชวิสัย คุณหนุ่มกรรชัยนะครับก็โพสต์ เฟซบุ๊ก ถามจริงโกงเขาไม่อายเหรอ คุณหนุ่มเป็นคนดังนะครับเพจ เฟซบุ๊ก ของ ของเขานะครับโอ้โหคนดูเป็นแสนเจ็ดหมื่นแปดหมื่นเป็นแสนคนที่กด คนดูหรือคนอะไรวะคนที่กดอ่ะ กดถูกใจอ่ะ เจ็ดแปดหมื่นเป็นแสนอ่ะ คนดูอีกผมว่าหลายแสนเลยกดถูกใจเป็นแสนนะไอ้คนดูหลายแสนที่ไม่กดถูกใจอ่ะแล้วคอมเมนต์มาโอ้โหหลายพันคอมเมนต์อ่ะ โอ้โหเป็นที่น่าอิจฉาสำหรับผมนะผมแม่งโคตรอิจฉาคุณหนุ่มกรรชัยเลยคือผมขอแล้วแค่แบบ เปอร์เซ็นต์หนึ่งอ่ะของคุณหนุ่มกรรชัยผมแม่งก็ดีใจละ เอาจริง เฟซบุ๊ก ผมคน กดถูกใจแม่งสี่สิบคนนะผมแม่งโคตรดีใจ จริงนะครับผม เออ แล้วไอ้คำคำนี้ มันก็เป็นปริศนาธรรมหรือเปล่าวะ ก็อยากจะไปถามผู้ที่ สายธรรมะปรริญญาเก้าอย่าง คุณแพรรี่อย่างเงี้ยแต่ดูแล้วก็ไม่น่าไม่ใช่ดูที่คอมเมนต์นะไม่น่าไม่ใช่ไม่น่าว่าจะใช่ปริศนาธรรม ดูแล้วคุณหนุ่มก็ไม่น่าจะไปด่านักการเมืองนะ เพราะนักการเมืองอ่ะเขาไม่อายอยู่แล้วอ่ะ ใช่ป่ะ เขาโกงเขาก็ไม่อายอยู่แล้วอ่ะ เพราะเขาโกง ยังไงก็จับเขาไม่ได้จับไม่ได้ถือว่าไม่โกงนะเว้ย นึกออกป่ะ จับไม่ได้ถือว่าไม่โกง จับได้ถือว่าโกงไง ก็ไม่ใช่นักการเมือง แล้วก็ใครอ่ะ ก็จะเป็นใครไปไม่ได้นะครับก็น่าจะเป็น อาจารย์ชื่อดัง ซึ่งเป็นคู่กรณีของคุณหนุ่มกรรชัยก็ฟ้องร้องกันฟ้องกันไปฟ้องกันมา จน ตำรวจอัยการ เวียนหัวกับสองคนนี้แหละครับ ก็ไม่รู้ใช้เปล่านะแต่ผมน่าจะเดานะ น่าจะเป็นอาจารย์ออสอ่ะ เพราะคุณหนุ่มคงไม่ว่าใครหรอกมั้ง หรือมีใครวะ กำลังนึกอยู่นึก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  นึกไม่ออกว่ะ ก็น่าจะเป็นอาจารย์ออส แล้วก็กองเชียร์คุณหนุ่มครับคนที่ร่วมงานคนที่เคยไปออกรายการ โหนกระแสคนที่เป็น มี connection กันก็จะออกมา ออกมาเชียร์ กันแบบตึมไปหมดเลยพวกตัวตึงทั้งหลายครับ <laughs> คืออาจารย์ออสเนี่ยแม่ง เหมือนกับ เป็นซุปเปอร์ฮีโร่อ่ะ ใช่ซุปเปอร์ฮีโร่เปล่า เฮ้ยไม่ใช่นะ มันเปลี่ยนคนร้ายเนี่ย ใช่ป่ะอาจารย์ออสเขามีคนเดียวอ่ะ เปรียบเหมือนโจโฉอ่ะใช่ป่ะ เออโจโฉแม่งมีคนเดียวอ่ะ เออโจโฉนี่หนึ่งเดียวแหละ คนเดียวอ่ะเออเปรียบเป็นอาจารย์ออสได้ อ่ะส่วนคุณกรรชัยนี่หนุ่มกรรชัยน่าจะเป็นเล่าปี่ป่ะโอ้โหเล่าปี่มีทั้งเตียวหุย มีทั้ง กวนอูแล้วก็จะมีทั้งลิโป้เองนะ โอ้โหมีเยอะ ทีมงานเยอะมาก เอาจริงนะเล่าปี่ แต่โจโฉแม่งมีคนเดียวไปเออ เปรียบอย่างนี้ได้เปล่าวะ แต่ผมก็ไม่รู้นะใครเป็นพระเอกใครเป็นผู้ร้ายอ่ะคืออ่านสามก๊กนะแม่งอ่านไม่รู้กี่จบนะอ่านไม่รู้กี่คนเขียนนะดูคลิปวิดีโอด้วยที่คุณพ่อของคุณเจคุณโจจักรินน่ะ ทำมานะ ก็ไม่รู้ ไม่รู้ว่าใครเป็นพระเอกเว้ย หลายคนก็บอกว่าเล่าปี่เป็นพระเอก มันมีสามก๊กอ่ะ หลายคนก็บอกว่าซุนกวนเป็นพระเอก หลายคนก็บอกว่าโจโฉเป็นพระเอกเว้ย แต่สำหรับความรู้สึกของผมนะผมแม่งศรัทธาโจโฉอ่ะ ผมว่าแม่งแน่ แต่ดีเร็วไม่รู้อ่ะ คือคนฆ่าคนได้แม่งก็เร็วทุกคนแล้วเปล่าวะ โจโฉก็ฆ่าคนไม่รู้เท่าไหร่เล่าปี่ก็ฆ่าคนไม่รู้เท่าไหร่ซุนกวนก็ฆ่าคนไม่รู้เท่าไหร่ คงไม่ใช่คนดีไม่ได้ฆ่าเองก็สั่งเขาฆ่ามันก็คงไม่ได้คนดีหรือเปล่าวะ ก็จะเอาอะไรมาวัดดีแล้วอ่ะ ใช่ป่ะ เออ เฮ้ยเล่าปี่ยังไม่ใช่มีเตียวหุยไม่ได้มี กวนอูไม่ได้มีลิโป้อย่างเดียวเอ้ยไม่ใช่ลิโป้เลย อะไรวะไม่ใช่ลิโป้ไม่ใช่ลิโป้ ขี่ม้าขาว แก่ตายอ่ะไม่รู้จำไม่ได้ที่แก่ตายไม่ใช่ลิโป้ลิโป้มันไม่ใช่ลิโป้มันคนละคน เออไม่รู้หรอกก็ช่างมันนะที่ขี่ม้าสีขาวอ่ะ เล่าปี่ยังมีขงเบ้งอีกอ่ะโอ้โหสุดยอดเลยนะครับ อ่ะอันนี้ไม่ไม่ใช่ว่า ผมผมว่า โจโฉเป็นพระเอกนะแล้วไปเทียบกับอาจารย์ออสอาจารย์ออสเป็นพระเอกไม่ใช่คนละเรื่องนะผมเปรียบเทียบว่าอาจารย์ออสเหมือนโจโฉ และคุณหนุ่มกรรชัยเหมือนเล่าปี่ อ่า เข้าใจป่ะ แต่ไม่ใช่ว่าผมไปบอกว่าอาจารย์ออสเป็นพระเอก คุณหนุ่มกรรชัยเป็นผู้ร้ายไม่ใช่นะไม่ใช่คนคนละเรื่องกัน อันนี้เราไม่อยากไปยุ่งกับเขาเพราะเรา ก็ เราก็ไม่ได้รู้จักสนิทสนม กับใครมากมาย รู้จักไหมรู้จัก รู้จักมากใครไม่รู้จักอาจารย์ออสวะใครไม่รู้จักคุณหนุ่มกรรชัยวะรู้จัก แต่ไม่รู้ เขารู้จักเราเพราะเขาไม่รู้จักเราอยู่แล้วเราแม่งเป็นยูทูบเบอร์แม่งตัวเล็กๆเป็นตัวยูทูบเบอร์จิบจิบเท่านั้นเอง นะ แต่ผมอยากจะบอกคุณหนุ่มกรรชัยนิดนึงหรืออยากจะบอกไอ้คนที่เอาไปพูดก็มีอะไรวะบรรจงชนข่าวนะเห็นเอามาพูดเอาเรื่องนี้มาพูดแล้วก็มีหลายต่อหลายคนที่เอาไปพูดนะ เอ่ยชื่อหน่อยเถอะ มันก็จะได้ไม่ต้องทำให้เราแม่งไปคิดมากอ่ะ ต้องไปเสาะหาก็เอ่ยชื่อเอาเป็นอักษรย่อออ่างอย่างเงี้ยก็ยังพอได้อ่ะ ไม่ต้องไปกลัวหรอก เออจะไปว่าเขาจะไปด่าเขาจะไปกลัวเขาทำไมถ้ากลัวเขาก็อย่าไปด่าเขา อย่าไปว่าเขา เอาจะดีที่สุดนะเอาจริงนะผมก็อยากให้เอ่ยชื่อนามสกุลแล้วมันคนฟังแม่งไม่รู้เรื่องอ่ะคนฟังมันไม่ได้ฉลาดทุกคนนะเว้ย บางครั้งก็เข้าใจผิดไปเห็นไหม บางคนที่โกงอย่างเงี้ยผมเป็นรัฐมนตรีบอกว่าเอ้ยหนุ่มกรรชัยแม่งด่ากูเปล่าวะ เออ ผมเป็น เป็นพวกทำธุรกิจเงี้ย ทำหวยออนไลน์เงี้ย อ่า ทำแชร์ลูกโซ่เงี้ย ทำพนันออนไลน์อย่างเงี้ยเฮ้ยหนุ่มกรรชัยแม่งด่ากูเปล่าอะไรทำนองนี้นะ คือเอ่ยชื่อนามสกุลหมดเนี่ยผมก็เอ่ยอะผมก็บอกผมผมคิดว่าน่าจะเป็นอาจารย์ออสอ่ะ แล้วอาจารย์ออสเขาจะมาแจ้งความจับผมเหรอวะ ผมคิดว่าเป็นอาจารย์ออสอะผมไม่ไม่ได้ด่าอาจารย์ออสอ่ะ ใช่ไหม ก็ไม่รู้นะ เออ แล้วก็ คุณหนุ่มกรรชัยก็มีเวลา <laughs> มีเวลามาโพสต์ เฟซบุ๊ก ก็ดีนะ ก็ดีก็ถือว่า เป็นคนที่ขยันนะ เพราะว่าผมดูการทำงานของหนุ่มกรรชัยโอ้โหงานแม่งรัดคิวตึมไปหมดเลยเฉพาะงานเป็นพิธีกร พิธีกรของของตัวเองโหนกระแสแล้วมีการอ่านข่าวอีกแล้วก็ไปอยู่กับมดดำอีก แล้วก็ยังมีงานข้างนอกอีก ไปเป็นพิธีกรไปเป็นนู่นเป็นนี่เยอะแยะมากมายไปเป็นพรีเซนเตอร์ ขายของอีกอะไรโอ้โหงานแบบตึมเลย แล้วคนที่เป็นพระเอกหนังรุ่นเดียวกับคุณหนุ่มกรรชัยนะ ล้มหายตายจากไปหมดแหละ จริงๆบางทีก็ไปแสดงเป็นพ่ออย่างเงี้ย เป็นตัวประกอบอย่างเงี้ย นะไปเป็นพิธีกรก็พูดแม่งไม่ได้เรื่องเป็นแล้วเขาก็ไม่จ้าง ทำรายการโทรทัศน์ก็ไม่ติดทำนองเนี้ยมีคุณหนุ่มกรรชัยเนี่ยผมว่าสุดยอดเลย ตั้งแต่เป็นพระเอกหนัง นะแล้วก็มาเป็นพิธีกร ผมเห็นคุณหนุ่มกรรชัยมาตั้งแต่เป็นพิธีกรรายการโหนกระแสแรกๆแล้วก็ยังพูดผิดพูดถูกยังแล้วก็ยังอะไรอยู่จนแบบแป๊บเดียวโอ้โหเดี๋ยวนี้เก่งกว่าผมแม่งร้อยเท่าพันเท่า ถือว่าเป็นคนที่มากฝีมือ จริงๆนะครับผม อ่ะ ก็ไม่มีอะไรก็เล่าสู่กันฟัง ก็แล้วกันนะครับถ้าไม่ใช่ ก็บอกผมด้วยนะครับผมถ้าอาจารย์ออสบอกว่าเฮ้ยไม่ใช่ผมเว้ยไม่ใช่กูเว้ยก็บอกผมด้วยหรือถ้าคุณหนุ่มบอกว่าเฮ้ยผมไม่ได้ด่าอาจารย์ออสก็บอกผมด้วยก็แล้วกัน นะครับ จะบอกหรือจะมาด่าผมก็ได้ว่าผมมั่วผมอะไร ก็โอเคก็ก็ไม่ว่ากันแต่คือว่า เวลาเรา ผมก็อยากให้เอ่ยชื่อนามสกุลไง ใช่ป่ะไม่ต้องกลัวหรอก ไอ้หมิ่นประมาทอ่ะไอ้เหี้ยเราไม่ได้ฆ่าใครตายอ่ะ เราไม่ได้ทำงานออนไลน์อ่ะ เราไม่ได้ ไปอะไรวะ ไปค้ามนุษย์ไปค้ายาเสพติดไง ในวันที่ยี่สิบเนี่ยผมก็ขึ้นศาลสืบพยานนะคดีของอัจฉริยะ เออ ก็เป็นการสืบพยานก็คงจะได้เจออัจฉริยะครั้งแรกในชีวิตอ่ะ ก็อยากจะเห็นตัวเป็นๆเหมือนกัน ว่าหน้าตาจะเป็นยังไง อ่ะก็อยากเจอเพราะผมก็เป็นแฟนคลับเราเขาเป็นคนมีชื่อเสียงโด่งดังอ่ะเขาเป็นคนกล้า กล้าที่จะเล่นงานกล้าที่จะสู้กับบิ๊กโจ๊กกล้าที่ทุกคนนี้คนนี้เออก็อยากเจอตัวเป็นๆก็คงไม่คุยด้วย ก็ไม่คุยด้วยหรอกครับผมก็ไม่ได้ไปคุยกับใครง่ายๆก็คงไม่คุยก็อาจจะมองตากันก็เท่านั้นเองวันที่ยี่สิบเจอกันที่ศาลจังหวัด สมุทรปราการแล้วเพื่อนๆแฟนคลับไม่ต้องห่วงนะคดีแม่งกระจอกคดีแม่งจิบจิบ โทษหมิ่นประมาทนะครับติดคุกสองปี ไม่เกินสองปีปรับไม่เกินสองแสนบาทเท่านี้เอง เท่านี้เอง และศาล ก็ติดคุกก็ไม่เกินสองปีไง ศาลก็ถ้าอาจจะปาณีรอลงอาญาหรือติดจริงอะไรก็ไม่รู้แต่ท่านคงไม่ติดสองปีหรอกมันก็ติดหกเดือนสามเดือนก็ไม่เห็นเป็นไรเลย ไปอยู่ในคุก ก็ไม่เป็นไรก็ไม่ตายเปล่าวะแล้วทำไมต้องไปกลัววะ เพราะนั้นอย่าไปกลัวไอ้พวกที่แม่งขู่อ่ะกูไม่เอากระเช้านะกูไม่ เอากราบตีนกูไม่อะไรนะ และไอ้พวกที่ไปกราบตีนคดีหมิ่นประมาทนะทุยแม่งกระจอก <laughs> จริง ทุย มึงกราบตีนได้เฉพาะโคตรพ่อโคตรแม่มึงมึงกราบตีนได้เฉพาะครูบาอาจารย์มึง ฮะ คนอื่นถ้ามึงกราบตีนนี่แม่งมึงกระจอกโดยคดีแบบนี้นะ โอเคแค่นี้แหละพูดแล้วแม่งมีอารมณ์ เดี๋ยวยังไงก็ เจอกันกับผมที่สมุทรปราการนับนัดพรรคพวกเพื่อนฝูงไว้แล้วนะครับสมุทรปราการศาลจังหวัดสมุทรปราการ ครับผม เรื่องราวที่เกิดขึ้นครับในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้ผมมีหน้าที่นำเสนอในแง่มุมของผมครับ มาซื้อหนังสือผมครับคาถาตำราพลิกชีวิตผมเขียนอยู่สุดฝีมือ นะครับผมเรื่องเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์พิธีกรรมพิธีการต่างๆนะครับผมก็ร่ำเรียนมานะครับผม สายมูผมก็จะบอกให้ว่าผมก็ไม่ไปรองใครในแผ่นดินนี้ผมมีครูบาอาจารย์ อาจารย์ผมก็คืออาจารย์จ้ำศรีบุรพาเจ้าสำนักศรีบุรพาที่จังหวัดระยองท่านครอบครูผมแล้วแล้วผมก็ถามอาจารย์ อาจารย์เด็กกว่าผมนะเด็กกว่าผมเยอะเลยแต่ผมนับถือบอกอาจารย์ผมจะเป็นเจ้าพิธี เองได้ยังอาจารย์บอกเป็นเลยครับอาจารย์เขาเรียกผมอาจารย์ผมก็เรียกเขาอาจารย์เพราะว่าเขาเป็นอาจารย์ ทางโลก แต่ผม กับผมเป็นลูกศิษย์ผมแต่เขาผมเป็นลูกศิษย์เขาในทางสายหมู่ นะครับผมโอเค นะครับก็ สองร้อยเก้าสิบบาทเงินเข้ากองทุนอิสรพลดูแลผู้ยากไร้แล้วก็หมาจรจัดครับ ติดต่อมาได้สามช่องทางครับ Facebook ดรกฤษพลเดชวิสัยเป็นภาษาไทย แล้วก็ ไลน์ แล้วก็โทรศัพท์เบอร์ ไอ ดี ไลน์ เบอร์โทรศัพท์เบอร์เดียวกันนะครับพระนางพญาสยามครับผมสร้างร่วมกับอาจารย์จ้ำปลุกเสกสามวาระเดี๋ยววันที่สามสิบมีนาคมนี้จับเข้าไปปลุกเสกวาระที่สี่ใครที่บูชามา ถ้ารอได้รอนะครับเพราะต้องปลุกเสกวาระที่สี่แต่ถ้ารอไม่ได้เดี๋ยวผมก็จะส่งไปให้สองร้อยเก้าสิบบาทเงินเข้ากองทุนอิสรพลดูแลผู้ยากไร้และก็หมาจรจัดเช่นเดียวกันนะครับถ้าดูในช่อง YouTube กิจโพสต์ Channel อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องดูโฆษณาท้ายคลิปด้วยไม่ถึงหนึ่งนาทีนะครับเป็นสินค้าของชุมชนเป็นสินค้าของบ้านบ้านนะครับหนึ่งในนั้นก็มีกระถางครับอันนี้เป็นกระถางต้นไม้ครับกระถางแคนตัสนะครับผมงาน handmade ใบละสองร้อยยี่สิบบาทครับช่วยซื้อกันด้วยวันนี้ขอบคุณครับขอบคุณเป็นอย่างสูง ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะครับขอบคุณที่ติดตามช่องกิจโพสต์ Channel ด้วยดีเสมอมา ขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชน ชาวไทยทั้งประเทศครับสวัสดี
ชีวิตชีวิตชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อสิทธิ์ชีวิตกลับได้ ชีวิตชีวิตชีวิต ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อสิทธิ์ชีวิตกลับได้ ชีวิตชีวิตชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อสิทธิ์ชีวิตกลับได้ ชีวิตชีวิตชีวิต ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อสิทธิ์ชีวิตกลับได้ ชีวิตชีวิตชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อสิทธิ์ชีวิตกลับได้